นี่มันแค่คอนกรีตเปิดอ้อมศาลา นี่เลยเนาะ
ยายเลี้ยงไหลเด้อ ปลายสายบ่มีคนกิน
ไม่หมอลำหลายๆ เดี๋ยว
เรียนใจเจ้าภาพมันงอกไป
ทำบุญกันเหรอ ยกมือไปกัน อะไรชนอะไรชน
ไปแล้ว เอาดิน้อยนึงเขามาเดี๋ยวแต่มาอยู่ตามมาเรื่อง เดี๋ยวก็มาเข้า
กำอยู่นี่ล่ะ เงียบเหมือน
เป็นจังไดค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ มีความสุขหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ดีใจหลายพี่น้องมาก
เห็นหน้ากันเนาะ ได้มาบอกกัน คนที่ถือเสื้อแดงผู้นั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรื่องไหลน้องท้องไหลมาค่ะ มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดมาค่ะ อันที่เบ้าที่เบ้าเอานี่ยาย เบ้าเอาน้ำนี่ โอ้แต่ยายน้อย ลูกหลานเจ้าหลายบักคักนี่ตั้งแต่หลังหลังของหอดตลาดนัดเลยค่ะ ไม่เป็นไร ลูกหลานเจ้าหลายบักคักเด้ แม่น มื้อนี้เลยขอเป็นผู้ไลฟ์สดซะ บ่ได้ยาย
ให้ลูกไผ่ยายก็ได้ดอก
ให้ลูกไผ่ยายแล้ว
นี่ลูกไผ่ตัวเนี้ย
ใช่ ทุเรียน สาธุนำทุกคนนะคะ ที่ทาน สาธุนำทุกคนค่ะ ที่ร่วมกันค่ะ
เอาลงเลยค่ะ
อยากก็ของคนออกมา เอาของคน
ดังหลายหลายหลาย มาลงเลยหลายเลย มาลงหน่อย
ค่ะเก็บเอา เก็บเอาใส่ถุงของตัวเองเก็บเอา
เนี่ย
ใส่เราใส่กระเป๋า
เดี๋ยว
เอาถุงใส่
จัดไปเนาะ
ได้แท้แล้ว
ได้แท้นะพอแค่มาเลย
ไกลว่าเหมือน
ของเมีย
ก็ได้เหมือนกันแล้ว
แล้วกันหลายพี่น้องแล้วกันหลาย
หัวกระถินได้แล้วมันก็อยู่ไกลเกือบอยู่ตัว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้
ปล่อยนะกัน ปล่อยนะกัน ปล่อย ปล่อย มาจากสมอง
ขอให้รอบ ขอให้รอบหมดนั่นน่ะ ครบแล้วขึ้นเลย
อีกรอบครึ่งพุ้นแล้ว มันยังสิครบสามรอบอ่ะ เออ
ผู้ใดถือขันดอกไม้อันนี้ ขันดอกไม้นะ
บาดนี้ครบแท้บ่
มันบ่อยากให้ของออกก่อนหมู่
เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยน เพิ่นสิเอา
ปล่อยเลยจ้า ปล่อยเลยจ้า ปล่อยเลยจ้า
วางแล้ว วางแล้ว
ไว้ให้เพิ่นเลย
วางกระเป๋าแล้วไม่ใช่
โอ้ แม่นี่หยังมากระเป๋า
เสียก เสียก เออ
กระเป๋าทองไปน้ำเสียก
ที่ญาติเลย กระเป๋าโปรยทานเจ้านั่น เอาไป เสียกได้มาเย้าแท้เนี่ย
เย้าก็ของแบบกฐินแบบ
อย่าข้ามเด้อครับเด้อ พยายามข้ามหัวไว้ <laughs> วางเลยจ้า วางเลยจ้า ม้วนเลย ม้วนเลย ครับ ไปม้วนขึ้นเลย ม้วนขึ้นไปเลย โอ้
เห็นตัวที่ของไปหล่าบอกแล้วมาเห็นบางหน่อยมาหาอยู่บ่ ลุกไปใส่เห็นว่า พ่อบอกแม่มันมาหามันก็ใส่